พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น วิชาประวัติศาสตร์ นางสาววันวิสา ท้าวนอก ผู้สอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นับตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนาราชวงศ์จักรี และย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรี มายังกรุงรัตนโกสินทร์ ไทยได้มีพัฒนาการในด้านต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคงมาโดยตลอด การศึกษาพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จะทำให้เข้าใจความเป็นมาของชาติไทยในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับไทยในสมัยหลังต่อมา นักเรียนและคุณครู เรามาร่วมกันเฉลยและทำแบบฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะก็วันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนวิชาที่เราจะเรียนนะคะก็คือวิชาประวัติศาสตร์เล่มสีเขียวๆเล่มนี้นะคะแบบฝึกสมรรถนะและการคิดเล่มสีเขียวนะคะก่อนอื่นนักเรียนเตรียม แบบฝึกหัดของตัวเองนะคะแบบฝึกหัดของตัวเองเลยเพราะว่าแบบฝึกหัดเล่มนี้อยู่กับนักเรียนนะคะอยู่กับนักเรียนทุกคนเล่มสีเขียว ทุกคนเตรียมเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันแล้วก็จะทำการเฉลยไปพร้อมกันเขียนไปพร้อมกันนะคะ เมื่อได้หนังสือเล่มนี้แล้วนะคะนักเรียนทุกคนเปิดไปหน้า10เปิดแบบฝึก ไปหน้าที่10หน้าที่10ของตัวเองนะคะ นักเรียนจะเจอหน้านี้ แบบฝึกที่1เขียนชื่อสถานที่ให้สัมพันธ์ กับหมายเลขในแผนที่และตอบคำถาม วิชาประวัติศาสตร์จะเป็นวิชาที่ ค่อนข้างจะใช้เทคนิคการจำเยอะนะคะแล้วก็เยอะมาก ถ้านักเรียนไม่สนใจหรือนักเรียนไม่จำ นักเรียนก็จะ เรียนไม่รู้เรื่องเลยนะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะคะนักเรียนต้องใส่ใจด้วย มาดูไปพร้อมกันนะคะ แบบฝึกหัดที่1หน้านี้นะคะ จะมีให้นักเรียนตอบคำถามอยู่ตอนที่1นะคะมีอยู่10ข้อ ด้านล่างตอนที่2จะมีอยู่ด้วยกัน2ข้อ2ข้อนะคะแต่เราจะทำไปพร้อมกันเพราะว่ามันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเฉลยไปพร้อมกันดูไปพร้อมกันนะคะ นักเรียนดูในรูปภาพนะคะครูขยายแป๊บนึง ดูในรูปภาพ ตรงนี้ นักเรียนจะเห็นสีฟ้าๆตรงนี้นะคะตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เป็นแผนที่นะคะ สัญลักษณ์สีฟ้านี่คือน้ำ นะคะสัญลักษณ์สีฟ้านี่คือน้ำที่เราเห็นอยู่นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสายหลักสำคัญของภาคกลางนะคะคือแม่น้ำเจ้าพระยา ทีนี้ มาฝั่งนี้นะคะแตกออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็น คลองบางกอกน้อยนะคะคลองที่รับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา นักเรียนดูตามนะคะ สำหรับหมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 ตรงนี้เขาให้เราเอามาเติม ว่า เลขเนี่ยมันคืออะไรนะคะนักเรียนดูไปก่อนนะคะดูไปก่อน ตรงนี้คลองโรงไหม คลองหลอด คลองหลอดนะคะซึ่งคลอง เป็นสายเลือด สำหรับคลองตัวนี้นะคะก็จะเป็น ย่อยส่วนย่อยของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะสายเลือด เลือด ย่อยนะคะของ เลือดหลักตรงนี้นะคะ โอเคคลองบางลำพูคลองมหานาคนะคะล้อมรอบไปด้วยคลองเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะคะว่าแต่ละหมายเลขมันคืออะไรนักเรียนดูหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งตรงนี้ หมายเลขหนึ่งนะคะ จะเป็นเหมือนพระราชวัง เป็นเหมือนพระราชวังนะคะนักเรียนคิดว่าอะไรคะแถบนี้ ตรงนี้นะคะตอบไปพร้อมกันเฉลยไปพร้อมกันนะคะหมายเลขหนึ่งคือ พระบรมมหาราชวัง พระบรมมหาราชวังคือหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะคะนักเรียนเขียนไปได้เลยหมายเลขหนึ่ง พระบรม ไปพร้อมกันนะคะ พระบรมมหาราชวัง หมายเลขหนึ่งนะคะพระบรมมหาราชวังนี่คือหมายเลขหนึ่ง ต่อไปหมายเลขสองเขียวๆตรงนี้นะคะ หมายเลขสองตรงนี้คือ สนามหลวง สนามหลวงนะคะ นักเรียนอาจจะรู้จักเคยได้ยินข่าว บางคนและหลายคนอาจจะเคยไปนะคะ สนามหลวง หมายเลข2อยู่ตรงนี้ เขียนลงไป สนามหลวง ตรงนี้คือสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ ตรงนี้คือกรุงเทพนั่นเองนะคะ ต่อไป หมายเลข3หมายเลข3หมายเลข3คืออะไร หมายเลข3ตรงนี้นะคะเฉลยไปพร้อมกันนะคะ หมายเลข3ก็คือศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองนะคะ ถ้าใครเคยไปกรุงเทพก็แวะไปดูนะคะ ใจกลางกรุงเทพศาลหลักเมืองมีความสำคัญมากกับกรุงเทพ ต่อไปนะคะ หมายเลข4นักเรียนดูที่หมายเลข4ตรงนี้นะคะ หมายเลข4ตรงนี้คือ ตรงนี้เป็นวัดนะคะ หมายเลข4นี้จะเป็นวัด วัดมหาธาตุนะคะ วัดมหาธาตุ นักเรียนเขียนไปได้เลย วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว ค่ะสำหรับ หมายเลข5นะคะ หมายเลข5นักเรียนดูที่เลข5ตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านบนเลข2หมายเลข5ตรงนี้คือ วังหน้านะคะวังหน้านักเรียนเขียนเลยวังหน้า ตรงนี้ให้เราเขียนไปก่อนนะคะ ส่วน รูปภาพของจริงนะคะ สถานที่จริง เดี๋ยวคลิปหน้า นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวครูจะเอามาให้นักเรียนได้ดูได้ชมกันนะคะ ตอนนี้รู้จักไปก่อนว่ามันคือตรงนี้ ต่อไปหมายเลข6หมายเลข6นะคะ หมายเลข6จะอยู่ตรงนี้ด้านล่างพระราชวังนะคะ หมายเลข6ตรงนี้เป็นวัดพระเชตุพนนะคะ วัดพระเชตุพนเอาย่อๆไป เขียนไปเลย วัด พระเชตุพน ตัวย่อนะคะ วัดพระเชตุพน ต่อไปหมายเลข7หมายเลข7อยู่ติดกับหมายเลข6นะคะ หมายเลข7จะอยู่ติดกับหมายเลข6ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าคุกหลวง คุกหลวงนะคะ คุกหลวง ต่อไป 8 หมายเลข 8 จะอยู่ติดกับหมายเลข 7 นะคะ หมายเลข 8 ตรงนี้เขาเรียกว่า ชุมชนยวน ชุมชนยวนนะคะ ชุมชนยวน ชาวยวนอยู่กันเยอะ ชุมชนยวน ต่อไปหมายเลข 9 หมายเลข 9 จะอยู่ด้านบนหมายเลข 8 หมายเลข 9 ก็คือ ชุมชนมอญ ชุมชนมอญนะคะ ชุมชนมอญ เมื่อกี้ชุมชนยวน อันนี้ชุมชนมอญ มอญกับยวน ต่อไปสุดท้ายหมายเลข 10 อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ หมายเลข 10 อยู่ด้านบนสุดเลย หมายเลข 10 ก็คือชุมชนมะรายู ชุมชนมะลายู ส่วนรายละเอียดเจาะลึกเดี๋ยวเรามาว่ากันคราวต่อไปนะคะ เพราะเนื้อหาประวัติศาสตร์มันเยอะมาก แล้วก็ต้องใช้ ความจำนะคะ ความจำเยอะมากพอสมควร อ่ะทีนี้มาดูด้านล่าง ด้านล่าง 2 ข้อนะคะ เขาถามว่าอ่ะข้อที่ 1 ดูไปพร้อมกันนะคะ เพราะเหตุใด รัชกาลที่ 1 จึงทรงเลือกทำเลบริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ตั้ง ราชธานีแห่งใหม่ อีกรอบนะคะ เพราะเหตุใดรัชกาลที่ 1 จึงทรงเลือกทำเลบริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ตั้งราชธานีแห่งใหม่ ก็คือสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ เพราะ ที่ตั้งของกรุงธนบุรี คือเขาสถาปนากรุงธนบุรีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เพราะที่ตั้งของกรุงธนบุรีอยู่ในท้องคุ้ง น้ำเซาะตลิ่งพังได้ง่ายนะคะ แล้วก็บริเวณพระราชวังเดิมก็ไม่สะดวกต่อการขยายพระราชวังให้กว้างออกไป ก็เลยถูกขนาบด้วยวัด อรุณราชวนารามนะคะ มันก็เลยไม่เหมาะที่จะ ขยาย แผ่ขยาย ประเทศแผ่ขยายประเทศได้กว้างนะคะ ก็เลยต้อง สถาปนาจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดมันจะเจาะลึกไปมากยิ่งกว่านี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสรุปแล้วก็เขียนไปพร้อมกันข้อที่ 1 เขียนดังนี้นะคะ เพราะที่ตั้งของกรุงธนบุรี เพราะที่ตั้ง ของ กรุง ธนบุรี อยู่ในท้องคุ้ง อยู่ในท้องคุ้ง น้ำเซาะตลิ่ง น้ำเซาะ ตลิ่ง พังได้ง่าย พังได้ง่ายนะคะไม่เหมาะกับการขยาย เมืองนั่นเอง และบริเวณพระราชวังเดิม ต่อนะคะ และบริเวณ พระ ราชวังเดิมนักเรียนมองเห็นไหม อ่ะ พระราชวังเดิม พระราชวังเดิม ก็ไม่สะดวกต่อการขยาย คุณครูจะไปช้าๆนะให้เรียนตามทันนะคะ พระราชวังเดิม ก็ไม่ สะดวก ต่อการขยาย ต่อการขยายพระราชวัง ต่อการขยายพระราชวังให้กว้างออกไป อ่ะแค่นี้ไปก่อนนะคะ แค่นี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวนักเรียนจะง่วงอ่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่า เพราะเหตุใดรัชกาลที่1จึงทรงเลือกทำเลบริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ตั้งราชธานีแห่งใหม่ ตอบดังนี้นะคะ เพราะที่ตั้งของกรุงธนบุรีอยู่ในท้องคุ้ง น้ำเซาะตลิ่งพังได้ง่ายและบริเวณพระราชวังเดิมก็ไม่สะดวกต่อการขยายพระราชวังให้กว้างออกไป อันนี้ก็คือการสถาปนานะคะสถาปนาจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้นะคะกรุงธนบุรีมันเป็นอุปสรรคต่อการขยายเมืองก็จึงต้อง เปลี่ยนทำเลนะคะของรัชกาลที่1มายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นที่ตั้ง ราชธานีแห่งใหม่นะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2โจทย์ถามว่า นับตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยนี้เกิดจากปัจจัยใด มันก็หลายปัจจัยนะคะแต่จะยกมาปัจจัยหลักๆเช่น ไปเลย ไปเร็วเช่น ด้านทำเลที่ตั้ง ด้าน ทำเล ที่ตั้ง ด้านทำเลที่ตั้งที่มีเส้นทางออกสู่ทะเล ที่มีเส้นทางออกสู่ทะเล ทำให้สะดวกต่อการค้า เพราะว่าตอนนั้นคือการค้าเป็นหลักเศรษฐกิจหลักของไทยเลยนะคะ ทำให้สะดวก ต่อการค้าขาย คือเมื่อก่อนค้าขายทางทะเล นะคะคือต่างประเทศจะนำสินค้า คือใส่เรือบรรทุกมาเข้ามานะคะ แล้วก็ใช้เรือใช้ทะเล ในการค้าขายติดต่อค้าขายกับต่างชาติในสมัยนั้นนะคะ ทำให้สะดวกต่อการค้าขาย กับต่างชาติ โอเค เอาเท่านี้เอาที่หลักๆสำคัญนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะ ง่วงไปก่อนนะทีนี้มาทบทวนให้หน่อย มาทบทวนนะคะ หมายเลข1ถึง10หมายเลข1คือพระบรมมหาราชวัง หมายเลข2สนามหลวงอันนี้นักเรียนไปดูตามอีกทีหนึ่งนะคะหมายเลข3ศาลหลักเมือง หมายเลข4วัดมหาธาตุหมายเลข5วังหน้า หมายเลข6วัดพระเชตุพน หมายเลข7คุกหลวง หมายเลข8ชุมชนยวน หมายเลข9ชุมชนมอญ และหมายเลข10ชุมชนมลายูนะคะอันนี้ดูตามนะคะแล้วก็ไปให้ทัน ตรงนี้ ใส่ไปก่อนว่ามันคืออะไรส่วนรายละเอียด ลึกลงไปเดี๋ยวว่ากันในคราวหน้านะคะ ทีนี้ตอบคำถาม2ข้อด้านล่างอันนี้ทวนนะคะ เพราะเหตุใดรัชกาลที่1จึงทรงเลือกทำเลบริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ตั้งราชธานีแห่งใหม่ เพราะที่ตั้งของกรุงธนบุรีอยู่ในท้องคุ้ง น้ำเซาะตลิ่งพังได้ง่ายและบริเวณพระราชวังเดิมก็ไม่สะดวกต่อการขยายพระราชวังให้กว้างออกไป ข้อที่2นับตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยนี้เกิดจากปัจจัยใด หลักๆนะคะคือเช่น ด้านทำเลที่ตั้งที่มีเส้นทางออกสู่ทะเลทำให้สะดวกต่อการค้าขายกับต่างชาติปัจจัยหลักๆมันเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นที่คุณครูเลือกมาคือเป็นปัจจัยที่สำคัญในสมัยนั้นคือการค้าขายนะคะกับต่างชาติโอเคนะคะสำหรับ วิชาประวัติศาสตร์นะคะครูขอฝากไว้เพียงแค่หน้าเดียวนะคะ ก็คือหน้าที่ 10 หน้าเดียวนะคะ แล้วก็ สำหรับอาทิตย์หน้าเราก็เจอกันนะคะ เจอกันในอาจจะเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นนักเรียนก็คอยติดตามนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะทำงานแล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะ จะได้มีคะแนน ในวิชานี้นะคะ ก็ขอ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดี